รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยร้านอาหาร Why Here Bar and Bistro Major Cineplex รัชโยธิน สตูดิโอรามินทรา สตูดิโอถ่ายโฆษณา ภาพยนตร์ และจัดอีเวนต์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการไส้กิ่วนะครับผมทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับผมทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งแล้วก็วันนี้แม่คิมมาอีกแล้วจ้า
เดี๋ยวที่นี่ที่ไหน
ที่นี่เราอยู่กันย่านเพชรเกษมนะครับผมแถวท่าพระเอาร้านแรกของผมก่อนร้านที่สองแม่แนะนำนะโอเคไหม
อ่า ร้านแรกสไตล์ไหนอะ
สุกี้เป็นสไตล์แบบโบราณ
เออชอบ
เขาทำแบบจัดจานดีมากเปิดมาแล้วกว่าห้าสิบปีชื่อร้านเจริญไทยสุกี้ครับคุณแม่
ไปพาไปเลย
นี่มาเลยครับร้านแรกคุณผู้ชมตามมาเลยครับ
ไปไหนไม่รู้มันน่ะ
ไส้กิ่ววันนี้เราจะพามาทานอาหารกับคุณแม่เสียงทรงพลังเจนนิเฟอร์คิมกันอีกครั้ง โดยวันนี้เราจะพามาทานอาหารร้านเด็ดที่รับรองว่าคุณแม่ต้องแผ่เสียงออกมาว่า อร่อยอร่อย มาดูกันว่าในวันนี้เราจะพาไปทานร้านไหนกันไปดูกันเลยครับ
ไปค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพี่ชื่ออะไรกันบ้างครับผม
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อปูค่ะพี่
พี่ปู
พี่อุ๋ยค่ะ
พี่อุ๋ยนะฮะคือเจริญไทยสุกี้เปิดมาแล้วกว่ากี่ปีครับพี่
ห้าสิบปีค่ะ
จุดเริ่มต้นทำไมถึงต้องมาเปิดอ่าสุกี้ครับ
แรกๆก็จะทำเป็น พวกราดหน้า
อ่า
อ่าเป็นข้าวผัดขายอยู่ริมริมถนนนะคะ
ฮะ
ก็ ค่อยๆไต่เต้าขึ้นมา
อ๋อ
จนกลายเป็นร้านสุกี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นร้านสุกี้เห็นแม่บอกว่าคือเป็นสุกี้แบบโบราณ
จะเป็นสูตรน้ำข้นค่ะ
เอาน้ำข้น
ค่ะใช่ตัวน้ำซุปจะข้น
ตัวน้ำซุปเหรอครับ อ่าแล้วน้ำจิ้มล่ะ
ค่ะ น้ำจิ้มแล้วก็เป็นเต้าหู้ยี้
เต้าหู้ยี้
อืม
ค่ะสูตรโบราณ
นี่
น้ำจิ้มโบราณมันจะเป็นน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้
ใช่ค่ะ
อ่าซึ่งแบบว่าจริงๆแล้วหาร้านอร่อยยากนะไม่ใช่ว่าแค่ใส่อยู่ตรงนั้น
ครับ
ร้านนี้มีชื่อว่าเจริญไทยสุกี้เจ้าเก่า ร้านนี้เปิดมา ห้าสิบ กว่าปีแล้ว โดยตอนนี้เป็นรุ่นที่สองซึ่งเป็นสุกี้ที่ดังในเรื่องของหม้อไฟโบราณ เพราะเขาใช้เต้าเจี้ยวสูตรพิเศษที่คิดค้นขึ้นเอง นอกจากเต้าเจี้ยวที่ผสมสุกี้แล้วความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือน้ำจิ้มที่เป็นสูตรที่คิดค้นขึ้นเองเช่นกันพอมีเต้าเจี้ยวอีกหนึ่งตัวที่ทำให้น้ำจิ้มโดดเด่นและไม่เหมือนใคร เมนูแนะนำก็จะมีสุกี้หม้อไฟโบราณอย่างสุกี้ปลาเป็นที่เป็นสุกี้ปลาทั้งตัวโดยทางร้านจะใช้ปลากระพงกับปลาเก๋า สุกี้เนื้อล้วนถ้าใครไม่ทานเนื้อเราก็มีสุกี้รวมไม่เนื้อที่มีทั้งหมูไก่กุ้งปลาหมึกสดปลาหมึกกรอบเต้าหู้ยัดไส้ เกี๊ยวปลาปลาสวรรค์บอกได้เลยว่ารวมทุกอย่างจริงๆ
เต้าหู้แคะชอบมากเลยเริ่มต้นด้วยอันนี้ก่อนเลย
ค่ะ มา
ขอยืน
ช่วยเอาเลย
ขออนุญาตนะครับ
ยืนเลยค่ะอือ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวหนูใส่ผักให้นะคะ
ได้ค่ะ
โดยวิธีการทานก็ให้เราคนเต้าเจี้ยวไข่และวัตถุดิบของเราเข้าด้วยกันจากนั้นก็ค่อยๆใส่ลงไปในหม้อ
โอ้ยดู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 เนื้อดูเนื้อดูเวลาคลุก เทเลยค่ะเทก่อนไม่รอแล้วนะ อืม อยากเอาลูกชิ้นใส่อ่ะใส่ลูกชิ้นได้ไหมอ่ะ
ใส่เลยแม่
ใส่ได้เลยค่ะ
นี่ใส่ลูกชิ้นอ่ะ
ชอบอันไหนก็
อยากลูกชิ้นใส่อุ้ยเอาลูกชิ้นใส่ให้หมดเลยนี่ลูกชิ้นโอ้ยสุดยอดอ่ะดูดิ
มันจงใส่ไปเลยค่ะ อร่อยสนุก
เออใช่ดูดิวันไหนที่แน่นสุด
เสาร์อาทิตย์อะค่ะลูกค้าจะเยอะ ลูกค้าต้องจอง
เราต้องจองอ่ะโอ้โหโอ้น่าจะดีอ่ะดูดิ
ต้องจองค่ะ
แม่ดีมากเลย
หอมจังเลยอ่ะ
ชอบสุกี้อะไรแบบเนี้ย
กินผักเพิ่งเคยได้ยิน
อุ้ยนี่นี่นี่ต้องมีไอ้นี่
อะไรโอ
หมึกกรอบค่ะ
้ยหมึกกรอบหมึกกรอบแม่
อุ้ยต้องมีไอ้นี่หมึกกรอบหมึกกรอบหมึกกรอบเฮ้ย โอ้อุ้ยชิ้นหนามากอ่ะ
พี่พิม
เอาไหมฝั่งนู้นไหม
เนื้อสุกแล้วค่ะเนื้อ
เอาเลยแม่
เนื้อสุกแล้วเหรอ
อ่าพี่พิมมานะคะ
นี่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 คือสุกแล้วใช่ไหมคะโอ้โหดูเนื้อ
เอาเลยใช่ค่ะ เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ
แม่เจ้า อุ้ยลืมโลกมากค่ะคุณ นี่น้ำจิ้มเขานะอยากรู้มันเป็นไงน้ำจิ้มเนี่ยจิ้มเนี่ยนะมีน้ำมีเนื้อนี่ เออมันจะใสนิดๆเปรี้ยวๆหวานนิดๆอันนี้คือรสชาติโบราณมากเลยนี่นะโอ้โหแล้วนี่นะ อร่อยมากเลยอ่ะ กุ้งกุ้งสุกยังคะคุณหนุ่ย
ไม่ไม่กรอบ
กุ้งดูดีมากน้ำจิ้ม
ใช่ค่ะ
แม่เบคอน
โอ้ตายตาย
มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำนะคะเวลาทานอ่ะทานไปคนไปนะคะไม่ต้องกลัวคาวของเราไม่คาวแน่นอน
อืม อืม
เพราะว่าถ้าไม่คนอ่ะไม่มันจะไม่อร่อยรสชาตินี่เสียทันทีเลยค่ะ
เอาเนื้อ อ่ะปลาหมึกปลาหมึกอันนี้มีปลาหมึกร้อนอยู่นะคะ
อ๋อแนะนำว่าให้คนใช่ไหมครับ
เอาปลาหมึกแห้ง
ใช่ค่ะต้องคนค่ะ
ค่ะมันแช่ใช่ไหมคะ
ที่มันเป็นหนวดหนวด
มีหนวด
โอ้ดูดูดูกินไม่ทันละตอนเนี้ย เฮ้ยนะเป็นพิธีกร
ดีมาก
ผมเป็นแขกรับเชิญมาคุยมั้งดิ
ทุกอันเนี่ย ทุกอันที่อยู่ในหม้อสุกี้เนี่ยผมบอกให้เลยว่า มีความสุขหมด อร่อยนะครับผมแล้วก็เขาแบบของดีลงมา
กินไปอย่างสองอัน
เออเกรดเอที่เนี้ย
อืม
วัดจากอะไรกุ้งของเขาอ่ะมันตัวใสๆเด้งๆนะเนื้อของเขาอ่ะคือชิ้นใหญ่ไม่ได้บางๆใส่โยนลงไปแล้วหดหดหดไม่ใช่คือทุกอย่างชิ้นใหญ่ๆหมดเลยอ่ะ
กุ้งมันหดหมดแล้ว
ป่ะ
มีความเต็มปากเต็มคำลูกชิ้นแคะ
อีกสองชิ้นนะ
โอ้โหน้ำซุปคือหอมหวานมากน้ำซุป
อืม
ค่ะพี่
คือดีมากเลยฮะหอมหวานนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ผมบอกเลยว่าชอบมากๆอ่ะร้านเนี้ย
อันนั้นน้ำซุปอะไรน้ำซุปหมูใช่ไหม
น้ำซุปหมูครับแม่
นี่ชั้นน้ำซุปเนื้อ
เป็นไง
คือมันหวานแบบไม่ใส่น้ำตาลอะ
ใช่
แล้วมันเป็นหวานเชงๆของคนจีนอะคือโบราณมากอะเฮ้ยมันเหมือนกิน
นั่นแหละ เอาเนื้อปลาให้พี่กิม
กินความโบราณเข้าไปอะ
ความเป็นจีนนะแม่นะ
เออ
สำหรับร้านเจริญไทยสุกี้เจ้าเก่าก็ตั้งอยู่ที่ซอยเพชรเกษมระหว่างซอยสี่กับซอยหกเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งจนถึง ห้าทุ่ม เมนูแนะนำก็จะมีสุกี้หม้อไฟโบราณอย่างสุกี้ปลาเป็นราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาทสุกี้เนื้อล้วนราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท สุกี้รวมไม่เนื้อราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทบอกได้เลยว่าควรค่าแก่การลองยังไงก็ต้องมา
นี่นะครับคุณผู้ชมครับร้านเจริญไทยสุกี้นะครับผมตามรอยพวกเรามาให้ได้นะครับเป็นร้านอร่อยมากๆเดี๋ยวแนะนำหน่อยครับผมว่าร้านเปิดปิดกี่โมงครับ
ค่ะร้านเปิด สิบโมงเช้านะคะถึงห้าทุ่มค่ะแต่ว่าถ้าเสาร์อาทิตย์นะคะตะเลิกต้อง
เห็น
โทรสำรองก่อนนะคะสำรองที่นั่งก่อน
จอง โอ้เพราะมันนั่งคิวยาวอย่างนี้เนาะ
เพราะคนเยอะมาก
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เบอร์โทรอะไรครับ
ค่ะศูนย์สองสี่สามเก้าศูนย์ห้าห้าหกนะคะ
อ่ะก็ต้องบอกนะครับว่าเจริญไทยสุกี้นะครับเป็นร้านเด็ดร้านดังนะครับผมรับป้ายไส้กิ่วไปเลยครับ
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
อ่ะร้านต่อไปเป็นของแม่แล้วยังไงดี
เป็นร้านซีฟู้ด
ครับ
ชื่อร้านกุ้งทองอยู่ถนนพระรามสี่อาหารทะเลแซ่บมากสดมาก
เห็นบอกไปกินบ่อยมาก
โอ้โหกินไม่รู้จะกินยังไงแล้วร้านเนี้ย
อ่าเดี๋ยวตามรอยแม่ไปเลยนะครับผมกุ้งทองซีฟู้ดไปกันเลยครับ
อ่าต้องบอกว่ากินข้าวผัดปูมาตลอดชีวิตร้านเนี้ยที่สุดของแม่แล้ว
แม่เป็นคนเลือกเลยนะ
ใช่
บอกผมเส้นกะเพรา
แซ่บเลย
ดีหรอ
อืม
คำใหญ่ไปเลย
สนับสนุนโดยค่ายเพลงมโหรีมิวสิก จี โอ เอฟ เอ็กซ์ ครับสำหรับนักลงทุน
ถึงแล้วเหรอเนี่ย
ถึงแล้วดิ
ที่พามากินอร่อยชัวร์เปล่า
เฮ้ยไปคุยกับเจ้าของร้านเลยไป
ได้ได้ได้มาพี่เบนซ์สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
พี่เบนซ์สวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เบน
สวัสดีครับ
นี่คือร้านกุ้งทองซีฟู้ดที่แม่แนะนำมาเขาบอกว่าเป็นร้านประจำของแม่คิมเลย
ใช่ครับ
ชอบมากพาทั้งบ้านเอาเรียกว่ากินกันทั้งโคตรเลยดีกว่าบ้านร้านเนี้ย
เออ ครับคุณเบนซ์ครับเปิดมานานหรือยังครับร้านนี้
ครับ เปิดมาสามปีแล้วครับ
สามปีแล้ว
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่เมนูต่างๆเนี่ยก็จะเป็นพวกซีฟู้ดหมดเลย
ซีฟู้ดครับแบบไทยโบราณครับที่มีเครื่องแกงเยอะๆอย่างเงี้ยครับผัดกับซีฟู้ด
อ๋อ ครับแล้ววัตถุดิบต่างๆเอามาจากต่างจังหวัดหมดเลย
ครับ ต่างจังหวัดเลยครับก็คือทั่วทั่วไปเลยครับจังหวัดไหนวัตถุดิบดีที่สุดก็จากตรงนั้นมาเลยใช่ทุก
ครับ
คือมีความละเมียด
เมนูจะต้องมีเอกลักษณ์ของ
อ๋อ
เขามีความละเมียดมีความซับซ้อนในการทำเป็นซีฟู้ดแบบไทยๆจริงๆไม่ใช่แบบเฮ้ยมีแค่น้ำจิ้มแล้วก็เอาปลาเอาอะไรมาปิ้งย่างนึ่งเนี่ย
เขา ใช่ ใช่ครับ
ลูกค้าประจำมาแล้วลูกค้าประจำมาแล้ว
ท้อง ท้องร้องจอกๆแล้วเร็วๆ
ไม่ให้ผิดหวังนะ
เตรียมย่อยแล้วเตรียมย่อย
นี่เขาชวนผมมาแล้วเขาบอกว่าแจ็คมานี่
โอ้
เฮ้ยต้องมานี่
ต้องมาร้านนี้
ครับ
จริง
เด็ด
ยินดีครับยินดี
เด็ดชัวร์นะพี่เบนนะ
ชัวร์แน่นอนครับ
ร้านนี้มีชื่อว่า กุ้งทองซีฟู้ด เป็นร้านซีฟู้ดย่านถนนพระรามสี่หนึ่งในร้านอาหารทะเลที่เหมือนยกทะเลมาไว้ที่ถนนพระรามสี่ จุดเริ่มต้นของร้านนี้มาจากเจ้าของร้านที่ชอบกินอาหารทะเลเลยอยากทำอาหารทะเลไทยโบราณโดยกินกับน้ำแกงไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้ม เลยเอาสูตรของคุณย่ามาปรับพัฒนาจนได้สูตรอาหารทะเลขึ้นชื่อแบบนี้นี่เอง ว้าว เมนูแนะนำก็มีกุ้งแม่น้ำทอดเกลือโบราณที่ใช้กุ้งแม่น้ำเนื้อแน่นๆมาทอดเกลือสูตรของทางร้าน ปลากระพงราดพริกสูตรโบราณ เมนูนี้จะทอดปลากระพงรอแล้วนำมาราดพริก กะเพรากุ้งแชบ๊วยใหญ่อบวุ้นเส้น เมนูนี้มีความพิเศษและความแปลกเพราะเป็นเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นที่เหมือนผัดกะเพราไปในตัว บอกเลยว่าอร่อยทุกเมนูไปลองทานกันเลยครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือกุ้งทองซีฟู้ดนะครับเดี๋ยวคุยกับพี่เบนซ์ด้วยว่าแต่ละเมนูเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับผม
เริ่มต้นจากเอ่อ
ข้าวผัดข้าวผัดปู
ข้าวผัดปูครับ
อ่า ราคาจานนี้เท่าไหร่นะอันนี้ไซส์ใหญ่
เอ่อสามร้อยบาทครับอันนี้ไซส์กลางครับใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นจานเดี่ยวอะคะ
ถ้าเป็นจานเดี่ยวละหกสิบครับ
ต้องบอกว่ากินข้าวผัดปูมาตลอดชีวิตร้านเนี่ยที่สุดของแม่แล้ว
แม่เป็นคนเลือกเลยนะอันนี้บอก
ใช่ ปูเป็นก้อนๆเลยนะ อืมข้าวก็เป็นเม็ดเลยอะ
ครับแนะนำให้ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
แล้วแบบ
อร่อยมากพี่เบนซ์
มันคลายไหมสัมภาษณ์ไปคนเดียวได้ไหมขอกินเหรอ
ได้ครับคุณแม่อ่ะมาอีกเมนูหนึ่งนะครับผมเอาเป็นอ่ากุ้งอันนี้ก่อนนี่
อืม ไงอืม
ตัวนี้เป็นกะเพรากุ้งแชบ๊วยอบวุ้นเส้นครับ
คุณเดียวต้องไม่เคยกินมาจากร้านไหนมาก่อนเพราะอะไรส่วนใหญ่แล้วใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยอันนี้ใส่ใบกะเพรากับพริกคือเหมือนผัดกะเพราอ่ะ
อันนี้เป็นกุ้งแชบ๊วยหรือว่าอะไรแม่
เป็นกุ้งแชบ๊วยใช่ไหมคะอืมแล้วกุ้งนะ
เป็นกุ้งแชบ๊วยครับ
ตัวใสสวยมากดู
โอ้โหดูเนื้อกุ้ง นี่นะฮะ
เออมึงกินเข้าไปเนื้อกุ้งอ่ะที่ไหนก็มีแต่นี่ แต่ว่า
กุ้งธรรมชาติเลยครับ
ฉันไม่ค่อยสนใจกุ้งเลยนะเพราะว่าน้ำกุ้งต่างๆมันลงไปอยู่ในวุ้นเส้นแล้วโอ้ใครอย่าแย่งวุ้นเส้นฉันนะ
เออ <laughs> โอ
นี่เส้น้
ย
ไงโอ้โห
กุ้งอบวุ้นเส้นใส่ใบกะเพรา
ใช่
ใช่ครับ
อืม
วุ้นเส้นกะเพรา
วุ้นเส้นโคตรแซ่บเลย
ดีเหรอตามเลยคำใหญ่ไปเลย
อืม เป็นไง
อืม
เจ็บเผ็ดแซ่บอะ คือมันพอดีน้ำมันก็ไม่ได้เลี่ยนเกินไปกำลังกินกำลังดี
โอ้ ปูกุ้งเมื่อกี้เราลองไปแล้วมาถึงปลาบ้างดีกว่าอันนี้คือปลาอะไรครับ
อืม
นี่ปลากระพงทอดราดพริกสูตรโบราณครับ
แล้วเครื่องแกงเขาตำมือตำเอง
ใช่ครับ
เอา
นี่
เครื่องแกงตำมือครับ
เหรอ
เพราะตำมือเนี่ยมันจะมันจะได้น้ำมันทำไมถามว่า
ครับคุณแม่
ใช่
โอ้โห
เป็นไงคะ
โหนี่แน่นอ่ะ
แน่นๆแล้วเครื่องเครื่องแกงโดนโดนถึงถึงด้วยอ่ะ
นี่ ทานกับข้าวเขานะข้าวสวยเขาแบบเป็นเม็ดๆเหมือนที่แม่บอกเนาะนี่นะฮะ
นี่ไง ข้าวสวยเขาอ่ะเออเป็นไง พริกแกงเนี่ย
พริกแกงดีมาก
เหมือน ดูอันนี้นะ
เนื้อปลาหวานแล้วก็แบบเครื่องแกงของเขาอะลงตัว
อืม รสชาติมันจะเหมือนเหมือนห่อหมกรสชาติเข้มข้นแต่เป็นห่อหมกแห้ง
ถูกต้องครับ
อืม
แบบนั้นเลย อีกเมนูหนึ่งแม่เป็นกุ้งอะไรครับ
เอ่อนี่เป็นกุ้งแม่น้ำทอดเกลือโบราณครับ
กุ้งแม่น้ำนี้มาจากจังหวัดอะไรคะ
เอ่อตัวนี้มาจากพม่าครับโดยตรงเลย
มาจากพม่าเลยนี่อย่างนี้นะ
แน่นๆ
แล้วก็ร้านเนี้ยดีตรงที่ว่าเขาแกะเนื้อกล้ามออกมาด้วยซึ่งนี่แหละคือสูตรความเด็ดแล้วไอ้น้ำเนี่ยคือมันกุ้งนะ
ดูด
ดูหัว
ดูดหัวกุ้งโชว์
นี่นี่ เห็นไหมสดมากอ่ะ
ดีมาก
แล้วมีความเค็มๆแล้วก็มีเนยใส่เนยไหม
นิดนึงครับให้ความหอม
สดอ่ะมันสุกสุกว่าดีอ่ะ
สำหรับร้านกุ้งทองซีฟู้ดก็ตั้งอยู่ที่ถนนพระรามสี่เปิดทุกวันเวลา สิบเอ็ดโมงจนถึงสี่ทุ่มครึ่ง เมนูแนะนำก็จะมี กุ้งแม่น้ำทอดเกลือโบราณราคาคู่ละหกร้อยเก้าสิบห้าบาทกับแปดร้อยหกสิบบาทแล้วแต่ขนาดของกุ้งปลากระพงราดพริกสูตรโบราณราคาห้าร้อยห้าสิบบาทข้าวผัดปูมีสามราคามีหนึ่งร้อยหกสิบบาทสามร้อยบาทและสี่ร้อยห้าสิบบาทยังไงก็มาลองความอร่อยกันได้เลยนะครับ
ต้องเรียกว่าร้านนี้โคตรอร่อยเลยคุณเบนซ์
จริง
แล้วเปิดปิดกี่โมงคะยังไง
เอ่อเปิด สิบเอ็ดโมงครับถึงสี่ทุ่มครึ่งครับ
ครับอ๋อมี Delivery ไหมครับ
ใช่ครับ มีครับ Delivery ครับ Grab Line Man หรือว่าโทรสั่งมาที่ร้านโดยตรงก็ได้
นี่ เบอร์โทรครับ
ครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด สอง แปด หก เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ครับ
อีกนิดนึงนะคะเวลาที่ที่เวลาเรามาเนี่ย
อืม
ให้มาทางพระรามสี่นะคะ
อืม
เลยซอยยี่สิบหกไปเหมือนจะมุ่งหน้าไปพระรามสามระหว่างนั้นนะมันจะอยู่ซ้ายมือคุณง่ายๆ
ครับนี่นะฮะก็ต้องบอกเลยว่าแม่คิมเนี่ยเป็นร้านประจำของเขาคุณก็ต้องตามมากินให้ได้นะครับกุ้งทองซีฟู้ดนะครับผมวันนี้นะครับก็รายการไส้กิ่วนะครับมีป้ายให้นะครับผมเป็นร้านเด็ดร้านดังครับรับป้ายไปเลยครับ อิ่มหรือยังครับแม่
เดี๋ยวก่อนตอนนี้อยู่หลังลิ้นไก่ แต่แต่เรายังมีช่องให้เหลืออยู่หลังฟันหน้าได้อีกนะไปกันเลยขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เออขอบคุณนะพี่นะขอบคุณครับไปเลยครับ แม่เปิดมานานหรือยังครับร้านนี้
สี่สิบเอ็ดปีแล้วค่ะ
สี่สิบเอ็ดปีแล้วขายแต่หอยเหรอแม่
จ้ะ ใช่ค่ะ
ทำไมต้องหอยแครงเนี่ยครับ
ก็หอยมันสดน้ำจิ้มอร่อยค่ะ
วันหนึ่งแม่ขายสักกี่กิโลคะ
ร้อยร้อยโลร้อยกว่าโลค่ะ
ร้อยกว่าโลอ่ะ
สนับสนุนโดย จี โอ เอฟ เอ็กซ์ ครับสำหรับนักลงทุน
แม่ครับแล้วตอนนี้เราอยู่ที่วงเวียนใหญ่ครับแม่
อยากมามากร้านเนี้ยคือผ่านผ่านปั๊บก็ไม่เคยได้ผ่านไม่มาสักที
ผมเนี่ยเคยเจอเจ๊เขาแล้วเขาชื่อเจ๊พาเขาขายหอยแครงวันหนึ่งเนี่ยคือถ้ามาแบบช่วงหัวค่ำเนี่ยมาไม่ทันนี่คือหมดแล้วนะหอยแครงแก
ตั้งแต่กี่โมงไม่รู้
โอ้ยแกเปิดช่วงเย็นๆมั้งหอยของแกเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าเอาแบบสุกหรือแบบไม่สุกมีมีเลือดติดเลือดอะไรเงี้ย
ระดับความสุขมีหลายระดับ
ตาลอยนะเหมือนง่วงนะตา
ไม่ง่วงอยากกินอยากกิน
อิ่มนะ อ๋ออยากกินนี่ไงนี่ไงนี่ไงสวัสดีครับเจ๊พานี่สวัสดีครับ
อยากกิน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่
แม่เปิดมานานหรือยังครับร้านนี้
สี่สิบเอ็ดปีแล้วค่ะ
สี่สิบเอ็ดปีแล้วขายแต่หอยเหรอแม่
จ้ะ ใช่ค่ะ
ทำไมต้องหอยแครงเนี่ยครับ
ก็หอยมันสดเนาะ
นี่
นี่แม่ว่าหอยมันสดนะโอ้
ค่ะ
โห
น้ำจิ้มอร่อยค่ะ
วันหนึ่งแม่ขายสักกี่กิโลคะ
ร้อยร้อยโลร้อยกว่าโลค่ะ
ร้อยกว่าโลอ่ะแกะกันมือปิ้นเลยมีมีมีมือแกะกี่คนฮะเนี่ย
ร้อยกว่าโล
สองคนค่ะ
สองคนมือปิ้นไปแล้วนู่น
อ๋อก็จะลวกแบบนี้แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าเอาขนาดแบบแบบสุกดิบขนาดไหนใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
ขายยังไงแม่ราคา
ก็จานละแปดสิบแล้วก็ใส่ถุงถุงละร้อยค่ะ
จานละ อ๋อ
อยากกิน
สั่งเลยเนี่ยสั่งเลยกินเลย
สั่งเลยสั่งเลยสั่งเลย
เชิญเลยค่ะ เนี่ยแกะไว้ให้แล้วค่ะ
โอ้โห นี่ชะดาวแกะไว้เรียบร้อยแล้วอ่ะ
โอ้โห
นี่เลือดค่ะนี่สุก
เอายังไง
เอาเลยลุยเลยแม่
อ่านั่งเลยค่ะ
แล้วแล้วแล้วหอยหอยหอยแครงแม่รับมาจากไหนครับ
หอยเหรอหอยมาจากเพชรบุรีค่ะ
เพชรบุรีเหรอแม่
โอ้มาจากเพชรบุรี
จ้ะ ตัด
เพชรบุรีหอยมาจากเพชรบุรีเพชรบุรีจัดใหม่
ร้านนี้มีชื่อว่าหอยแครงลวกเจ๊พา เป็นร้านรถเข็นที่ขายริมทางเท้ามานานกว่า สี่สิบ ปี เมนูเด็ดของร้านนี้ก็มีอย่างเดียวเลยครับนั่นก็คือหอยแครงลวกซึ่งร้านนี้จะพิเศษกว่าร้านอื่นๆเพราะหอยสดและตัวใหญ่มากๆโดยเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบสุกแบบไม่สุกมากหรือแบบกึ่งสุกกึ่งดิบแล้วแต่คนชอบเลยครับ นอกจากหอยแครงแล้วความพิเศษก็อยู่ที่น้ำจิ้มที่เป็นสูตรที่คิดค้นขึ้นเองโดยมีน้ำจิ้มให้เลือกถึงสามแบบและนั่นก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดสำหรับคนชอบเปรี้ยว น้ำจิ้มหวานสำหรับเด็กๆและคนชอบหวาน และน้ำจิ้มสามรสที่เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาผสมกับน้ำจิ้มหวานแล้วก็ถั่วบอกเลยว่าอร่อยจนหยุดไม่อยู่ไม่เชื่อไปลองทานกันได้เลยนะครับ
นี่คุณผู้ชมของผมเป็นน้ำจิ้มแบบเผ็ดเปรี้ยว
ซีฟู้ดค่ะ
ซีฟู้ดนะฮะนี่นะครับ
โอ้ยเป็นไง
โอ้โหเผ็ดเปรี้ยวดีมาก
ไหนดูสิ
เผ็ดเปรี้ยวดีมาก
เนี่ย
ตรงนั้นรีเผ็ดเปรี้ยวหวาน
และนี่ก็เป็นน้ำจิ้มแบบสุดเผ็ดเปรี้ยว
หวาน
โอ้ย
หวาน
อย่างเดียวหวานอย่างเดียว
เออ
อ๋อนี่หวานอย่างเดียว
คือเผ็ดเปรี้ยวนี่ไม่ใส่น้ำตาลเลยอ่ะ
ค่ะ
คือไม่มีน้ำตาลเลยอ่ะ
นี่หวานอย่างเดียวค่ะ
หวานอร่อยมาก เด็กๆก็ทานได้นะครับนี่คือแบบหวานนะครับ
โอ้แต่หอยแครงเขาดีงาม หอยเขาอะ คือแบบ เรียกว่าสุกพอดีมากอะความพอดีนี่มันอยู่อย่างนี้นี่เองไหนดูไอ้แบบจิ้มรวมกันดิ โอ้ยอยากกินนะ
โอ้ยนี่มีติดเลือดหน่อยนึง
นั่นเผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะมีเผ็ดมีเปรี้ยวมี
นี่เผ็ดเปรี้ยวหวาน ชิมนะ
นี่ครับ
เอาน้ำจิ้มสามรสไหมคะก็อร่อยนะน้ำจิ้มสาม
สามรสเป็นยังไงคุณแม่
อ่ะอยากได้น้ำจิ้มสามรส
อ่ามา ตักน้ำจิ้มสามรสมา
อุ้ยมีน้ำจิ้มสามรสด้วยเหรอ
น้ำจิ้มสามรสนะครับคุณแม่ทำมาให้นะครับ มันเป็นมันมันมันใส่อะไรยังไงบ้างแม่สามรส
เผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะ
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
แล้วก็มีถั่ว เนี่ย มีน้ำจิ้มหน่อยเสอร่อย
อ่ะ
อืม
เป็นไง
อืม หอยแม่หวานมากครับ
และ
คือคือแม่เปิดมาสี่สิบปีนี้ก็คือเข้าคิวกันอย่างนี้สี่สิบปี
ใช่ค่ะ
จานละแปดสิบบาทนะแล้วคุณผู้ชมดูต่อคิวยาวกันมาก
เออ อุ้ยต่อคิวยาวอย่างนี้เลยเหรอ
ต่อคิวกันอ่ะ เปิดกี่โมงปิด
สามโมงเย็นค่ะถึงสองสามทุ่ม
ครับแม่ อร่อยไหมเธอ อร่อยอ่ะมากินบ่อยไหม นานๆมา
คือแปลกนะไม่มีรถไม่มีที่จอดรถไม่มีอะไรเลยอ่ะแต่คนกินกันกินอย่างนี้เลยอ่ะ ฮะ
คิดจะเพิ่มแฟรนไชส์ไหมครับแม่
นี่ เออเออมีคนเคยทัก
แฟรนไชส์แฟรนไชส์คืออะไรอ่ะ
แฟรนไชส์ก็คือแฟนของไอ้ไอ้ไอ้ชายอ่ะไอ้ชายมัน
แฟรนไชส์คือเหมือนคนเขาแบบว่าซื้อซื้อสาขาย่อยของเรา
ไอ้ชาย
อ๋อ
ไปแล้วก็ให้เราส่งวัตถุดิบไปให้
คือคือเขาขอเหมือนกันเลยบอกว่าทำไม่ไหว
อืมเราแค่นี้พอเนาะแม่เนาะ
เอาแค่นี้พอ
สำหรับร้านหอยแครงลวกเจ๊พา ก็ตั้งอยู่ที่วงเวียนใหญ่ ปากซอยลาดยาหนึ่ง เมนูเด็ดก็เป็น หอยแครงลวก ราคาจานละ แปดสิบ บาท แต่ถ้าสั่งกลับบ้าน ราคา หนึ่งร้อย บาท เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มหวาน และน้ำจิ้มสามรส ซึ่งสามารถเลือกตามความชอบกันได้เลย ร้านเปิดสามโมงจนถึงสามทุ่ม หรือว่าจนกว่าของจะหมด ถ้าอยากรู้ว่าตรงปกไหม ก็ไปลองทานกันได้เลย
อ่ะคุณแม่ครับฝากร้านหน่อยครับผมเบอร์โทร
เบอร์โทร
นี่
นี่
นี่ค่ะ
ศูนย์เก้าศูนย์สองแปดหนึ่ง
สองแปดหนึ่งเก้าสามสามแปด
เก้าสามสามแปด
ร้านหอยแครงเจ๊พาโรบินสันลาดย่าหน้าปากซอยหนึ่งนะคะ
สามารถเอ่อ delivery ได้นะครับผมย้ำเบอร์อีกทีศูนย์เก้าศูนย์นะครับผมสองแปดหนึ่งเก้าสามสามแปดนะคะก็มาอุดหนุนเจ๊พานะครับหอยแครงวงเวียนใหญ่วันนี้นะครับผมก็รายการไส้กิ่วนะครับบอกได้เลยว่าร้านนี้เป็นร้านเด็ดร้านดังนะครับมารับป้ายไส้กิ่วไปเลยครับนี่
ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมเอาใจแม่คิมเต็มที่เลยวันนี้อิ่มไหม
ต้องบอกว่ารายการไส้ปริ
ไส้กิ่ว
ไส้ปริเพราะว่าไส้มันจะปริอยู่แล้วไส้จะแตกโอ้โห
เออ
แต่มันเด็ดทุกร้านนะที่วันนี้ที่เราไปอ่ะ
บอกแล้วว่าคุณผู้ชมเนี่ยห้ามพลาดรายการไส้กิ่วของเราและแน่นอนนะครับถ้าใครดูไม่ทันเนี่ยสามารถดูย้อนหลังได้ที่ไหนครับแม่
Facebook นะคะ YouTube TikTok Instagram ค่ะ
นี่นะครับผมเราขึ้นไว้ให้แล้วนะฮะและที่สำคัญเลยคือกลับมาพบกับพวกเรานะครับผมทุกวันอาทิตย์นะฮะสี่โมงครึ่งนะครับทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับผมตามรอยเรามากินได้นะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับกับรายการไส้กิ่
ไส้กิว
วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไส้กิ่วสัปดาห์หน้าเราจะพาไปทานอาหารร้านเด็ดกับดีเจนุ้ยกันอีกครั้ง
โอ้ยโอ้อันนี้ดีนุ่มหวานหอมเกี๊ยวเขาตัวใหญ่
ติดตามได้ในรายการ
ไส้กิ่ว
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สี่โมงครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า